อัปเดตพยากรณ์อากาศภาคอีสานล่าสุดมื้อนี้ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงค่ำคืนนี้เนาะจ้ะเนาะว่ามีฝนอยู่ไสแน่พร้อมกับแจ้งเรดาร์ให้พี่น้องได้รับทราบไปรับชมรับฟังกันเลยสำหรับมื้อนี้ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พยากรณ์อากาศล่าสุดภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่เน้นหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมมุกดาหารชัยภูมิอำนาจเจริญและอุบลราชธานีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเรดาร์ที่หนึ่งตรวจพ้อกลุ่มฝนปานกลางถึงหนักความแห้งเพิ่มขึ้นปกคลุมอำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำภูศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีวังสะพุงเอราวัณจังหวัดเลยเกษตรสมบูรณ์ภูเขียวจังหวัดชัยภูมิชุมแพสีชมพูจังหวัดขอนแก่นหล่มสักเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์โชคชัยคอนบุรีเสิงสางจังหวัดโคราชหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์เรดาร์ที่สองตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลางอยู่ที่อำเภอคำตากาวานอนนิวาสอากาศอำนวยจังหวัดสกลนครศรีสงครามนาทมบ้านแพงท่าอุเทนนาแกจังหวัดนครพนมดงหลวงดอนตาลจังหวัดมุกดาหารชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญและกะสปปลาวคลิปนี้ลาไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบพระคุณหลายๆที่รับชมรับฟังไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ